สวัสดีครับพบกับสุรุข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่สุทินวรรณบวรโพสต์ถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเน้นเต้นไม่เน้นตบหลังจบ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสามนะครับเกิดดราม่าขึ้นจนได้นะครับหลังจากที่สุทินวรรณบวรโพสต์ถามสมาคมลูกยางทำไมคนเคยเชียร์ถึงเปลี่ยนไปเป็นโห่ไล่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โดยทิ้งท้ายด้วยนะครับเน้นเต้นไม่เน้นตบ วันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเกิดดราม่าขึ้นจนได้เมื่อสุทินวรรณบวรนักข่าวรุ่นเก่าก็ได้ออกมาโพสต์ตั้งคำถามผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองที่มีชื่อว่าสุทินวรรณบวรถึงสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยหลังจบการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือศึก วี เอ็น แอล ในโพสต์ดังกล่าวนะครับไม่ได้เปิดให้แสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดโดยปิดคอมเมนต์เอาไว้โดยโพสต์ระบุไว้ว่าบางส่วนถึงเปลี่ยนเป็นส่งเสียงโห่ไล่ทำไมจึงนำกาลีมาสู่กีฬาตอนท้ายนี้เป็นบทกวีของน้องเพลงผ้าปรภาคอดีตกองเชียร์แถวหน้าที่เคยเป็นแม่ยกเทียมชนิดใครแตะไม่ได้เขียนเป็นกลอนว่าเน้นเต้นไม่เน้นตบเน้นเสิร์ฟติดลบไม่เน้นข้ามเน้นสวยยืนนิ่งไม่เน้นตามเน้นคิคุงามๆไม่เน้นชัย โดยก่อนหน้านี้นะครับนายสุทินวรรณบวรเคยโพสต์ถึงกรณีที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยชี้แจงว่าอัชราพรคงยศเป็นสัญญาณบอกให้เพื่อนร่วมทีมบอกว่าชูสามนิ้วคือหน้าสามเราติดตามวอลเลย์บอลมาตลอดไม่เคยเห็นสัญลักษณ์นี้ที่เห็นทุกทีมทั่วโลกส่งสัญญาณบอกให้เพื่อนคือส่งสัญญาณอยู่บั้นท้ายนักกีฬาก่อนที่มจจุลเจิมยุคนจะเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับไปว่าขอบคุณครับพี่สุทินผมเห็นด้วยว่าทุกทีมทั่วโลกส่งสัญญาณบอกให้เพื่อนคือส่งสัญญาณอยู่บั้นท้ายนักกีฬา สัญญาณชูสามนิ้วข้างหน้าเพิ่งเห็นนะครับเรียกได้ว่าเกิดดราม่าจริงๆนะครับก็จบไปแล้วไปแล้วนะครับสำหรับ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นะครับสนามที่ถามที่ไทยของเราเราก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ที่เหลือก็คือดราม่าหลังจบการแข่งขัน โค้ชออสเปิดเผยสองจุดที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยฟอร์มไม่ปัง วี เอ็น แอล และสิ่งที่ต้องแก้ โค้ชออสนะครับอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงเผยเรื่องที่ทัพลูกยางสาวต้องปรับพร้อมนะแทคติกการเล่น คนหลงหลังจากจบเกมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ทีมชาติไทยจบอันดับที่ สิบสี่ จากการแข่งขันลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัดชนะ สอง แพ้ไปถึง สิบ เกมโดยมี แปด คะแนนยุติเส้นทางไว้เพียงแค่รอบนี้นะครับโดยโค้ชออสนะครับ เกียรติพงษ์รัตจักรเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมไทยในอดีต ได้ออกมาพูดถึงผลงานของทัพดาวตบลูกยางสาวไทยไว้ว่าเป็นที่ทราบกันว่าเป้าหมายของเราก็พยายามที่จะสะสมคะแนนให้ได้มากที่สุดเราพยายามไปให้ได้ไกลที่สุดนั่นคือเป้าหมายเป้าหมายของเราก็คืออยากไปอยู่อันดับต้นๆอยู่ในท็อปสิบของโลกให้ได้อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะเป็นแต่สิ่งที่เรามีณตอนนี้ที่ผ่านมาก็คือเรายังรวมตัวกันไม่มากทำให้การทำงานของโค้ชและนักกีฬาเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะแต่ละคนไปเล่นลีกต่างประเทศมีสไตล์การเล่นและแท็กติกและเทคนิคการเล่นที่ไม่เหมือนกับเราบางคนเล่นญี่ปุ่นบางคนเล่นยุโรปต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดหนึ่ง สมรรถภาพทางกายดูเหมือนปีนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควรบางคนอาจจะมีการบาดเจ็บป่วยเกิดขึ้นมันก็ส่งผลการแข่งขันของเราในปีนี้ไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราวางเอาไว้แต่ดู performance ของนักกีฬาในแมตช์ที่เขาชนะและแพ้มีบางแมตช์ที่เล่นได้ดีมากบางแมตช์ก็ยังไม่เข้าเป้าตามยุทธศาสตร์ที่เราได้วางเอาไว้โดยเฉพาะคุณภาพในเรื่องของเทคนิคคุณภาพทางด้านแท็กติกเขายังทำไม่ได้สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จาก วี เอ็น แอล ปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับตัวพวกเขาเองกับทีมงานสตาฟโค้ชว่าเราควรที่จะใช้เทคนิคกลยุทธ์วิธีใดในการเล่นระยะเริ่มต้นระยะกลางและระยะปลาย แล้วยังเหลืออีกอีเวนต์สำคัญสำคัญหลายอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นศึก ซี วี League ผู้นำในด้านอาเซียนเป็นอีเวนต์หนึ่งที่เตรียมตัวดูศักยภาพหลังจากการปรับตัวว่าเขาจะทำได้ดีไหมอีกอีเวนต์ก็คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเป็นรายการที่มีผลคะแนน World Ranking พร้อมด้วยเราก็อยากให้เขาแสดงผลงานที่ดีและที่สำคัญอีกหนึ่งก็คือโอลิมปิกถ้าเขาสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ก็น่าจะโล่งอกแต่คู่แข่งก็หนักหนามากเลยทีเดียวทั้งนั้นผมก็เชื่อว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในอีเวนต์นั้น อีกอีเวนต์นั่นก็คือเอเชียนเกมซึ่งอีเวนต์เหล่านี้จะทำให้มีผลต่อคะแนนในอันดับโลกของเราความสำคัญของแต่ละอีเวนต์มันมีทุกอีเวนต์ นักวอลเลย์บอลหญิงยุค เก้าสิบ ตั้งคำถามไม่เคยเห็นสั่งแผนการเล่นแบบชูสามนิ้ว นักวอลเลย์บอลหญิงยุค เก้าสิบ อัดคลิปตั้งคำถามสมัยนั้นเป็นมือเซตไม่เคยเห็นสั่งแผนการเล่นแบบชูสามนิ้ว จากประเด็นดราม่านะครับมจจุลเจิมยุคนโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพเพียวอัชราพรคงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในแอคชั่นชูสามนิ้วก่อนจะโพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามว่าทำเพื่อใครเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใครก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวอย่างไรก็ตามสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็ได้ออกหนังสือชี้แจงภาพของอัชราพรคงยศชูสามนิ้วเป็นแท็กติกการเล่นเท่านั้นรวมทั้งชี้แจงว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สนามที่สามภาพที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ลงไปถ่ายรูปคู่กับนักกีฬากระทบภาพลักษณ์สมาคมที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเตือนบริษัทเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนอย่าให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำนี้อีก ล่าสุดผู้ใช้ TikTok นะครับ ก็ซึ่งเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลนะครับออกมาชี้แจงว่าด้วยลักษณะในเกมวอลเลย์บอลในฐานะเป็นนักวอลเลย์บอลนะครับในยุค เก้าสิบ ในฐานะมือเซตพร้อมอธิบายสัญลักษณ์ต่างๆแต่ยุคนี้มันไม่มีสัญลักษณ์นี้มันไม่มีจริงๆไม่รู้ตัวอะไรสงสัยถ้าใครรู้บอกหน่อยไม่ได้เล่นวอลเลย์มานานแล้วรวมกว่าสามสิบปีนะครับ โอ้โหก็เล่นยุค เก้าสิบ นี้มันยุคไหนล่ะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสิครับท่านผู้ชมโอ้จะให้มันเป็นอะไรเหมือนเดิมนี่มันก็ไม่ใช่นะครับกีฬามันมีการพัฒนานะครับมีทั้งวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยนะครับจะให้ทำแต่แบบเดิมๆมันก็ น่าเบื่อใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชม ก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่เคยเห็นนะครับตัวเองเป็น นักกีฬามาก่อนนะฮะ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับสำหรับข่าววอลเลย์บอลเช้านี้ครับดราม่าหนักๆกันเลยทีเดียวนะฮะต่อไปนะครับก็ติดตามกันต่อไปว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับจะมีโปรแกรมนะครับในศึก ต่อจากนี้คืออะไรบ้างนะครับติดตามได้เลยนะฮะที่ MJ Sport
One, two, three, four.